สองพี่น้องญี่ปุ่นที่ลังเลว่าจะกินอะไรก่อนขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในงานเทศกาลไทยที่เกียวโต
ก็ น่าอร่อยมาก ขอบคุณมากครับผม วันนี้พวกเรามาที่งาน Japan Thailand
木の間にね、この鉄の板が挟 まっております。皆さん見えますかね？
Culture Fair in
鉄の
Kyoto 2023 นะครับผม
木が分厚い木があって、これが木ですね。で、ここに鉄が
พวกเราวันนี้จะมีคอนเสิร์ต
合わさるときにこうなるという楽器でございます。
ตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเวลา
ちょっと重いですね、思ったよりね。オープンありがとうございます。はい、では次。
ไหน ประจันเวลาไหน
เวลาเที่ยงครึ่ง
ประจันเว เที่ยงคืนยังเที่ยงคืนนะครับก็ตอนนี้พวกเราหิวนิดหน่อยนะครับถ้าจันหิวไหม
คิวครับ
หิวถ้าจันก็หิวน้องชายของผมก็หิวนะครับผมก็พวกเราจะไปกินข้าวนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้จะมีคอนเสิร์ตนะก็พวกเรากินเผ็ดๆไม่ได้กินเบียร์ไม่ได้
อาจารย์ トン、อาจารย์ โตโต なっているということでね、そう、そう、
วันนี้มีคอนเสิร์ต
はい、日本でいうところの三味線
ใช่
ขอบคุณมากจริงๆนะครับพวกเรา <laughs> ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Japan Thailand Festival in Kyoto 2023 นะครับผมเป็นครั้งแรกครับแต่ว่าตอนนี้กินเบียร์ไม่ได้กินเผ็ดๆก็ไม่ได้ก็กินอะไรดีนะทุกคนคนไทยทุกคนช่วยพวกเรานะครับผมอาจารย์อยากกินอะไร
อยากกิน
เบียร์อาจารย์เบียร์
เบียร์
อาจารย์เบียร์
กินแล้วอยากดื่มนะ
ใช่บางคนดนตรีกินเบียร์ก็ร้องเพลงได้นะครับแต่ว่าพวกเราถ้ากินเบียร์ร้องเพลงไม่ได้นะครับใช่
ใช่
งานของพวกเราวันนี้คือคอนเสิร์ตนะครับก็
ใช่
กินยังไม่ได้นะกินอะไรดีนะทัช มีตุ๊กตุ๊กด้วยนะครับผมสวยมากพวกเราดีใจมากๆครับที่มีงานเกี่ยวกับไทยในญี่ปุ่นนะขอบคุณมากจริงๆนะครับผมโอกันจะทุกคนขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่ากินเบียร์ไม่ได้นะ
อ่า
กินอะไรดี
อ่า
<laughs> はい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 
อ่า น้ำสินะ
ผัดไทยผัดกะเพราข้าวมันไก่ก็อันนี้คืออะไรนะข้าวเหนียว
หมู
หมูทอดใช่ไหม
โทเดียว
ใช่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 หมูทอดเดียว
ข้าวเหนียว
ไข่เจียวด้วยข้าวมันไก่ตอนนี้กินผัดกะเพราไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ข้าวมันไก่ได้ผัดไทยได้แต่ว่ากินเบียร์ไม่ได้
อ่า อืม อ๋อ
เอ๊ะ何食べる
มีข้าวผัดไหมข้าวผัดอ่า
ข้าวผัดก็ดีนะ ผัดไทยวะ
ผัดไทยก็ดี
ผัดไทยก็ดีนะสวัสดีครับ <laughs> じゃあもうここにしようแต่ว่าถ้าพวกเราตอนนี้อิ่มมากมากก็ร้องเพลงไม่ได้นะครับเพราะร้องเพลง
ใช่
ทำอะไรไม่ได้
อืม
กินนิดนิดหน่อยนะครับผมซื้อสินค้าสอง
อืม อืม
สินค้า
อืม
<laughs> ประเภทสองประเภทนะครับผัดไทยกับ
ผัดไทยกับ
ข้าวมันไก่
อ่าข้าวมันไก่หรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูปิ้งข้าวเนี่ยแต่ว่าอยากกิน
อ่า
ผัดกะเพรา
อยากดื่มเบียร์นะ หมูปิ้ง กินหมูปิ้งอยากดื่มเบียร์นะ
กินเบียร์ไม่ได้ก็กินหมูปิ้งไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
ผัดไทยกับข้าวมันไก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอไปซ้ำไปได้ไหมครับ
ได้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็พี่พวกเรามีคอนเสิร์ตตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับก็
อ๋อเหรอ
วันนี้ต้องร้องเพลงก็ใช่ก็
ขอบ
ตอนนี้กินเผ็ดเผ็ดไม่ได้นะครับ
อ๋อไม่เผ็ดไม่เผ็ดนี่ไง
ก็ ขอแนะนำไม่เผ็ดข้าว
แล้วก็ไอ้นี่ไม่เผ็ดอัน
อาหาร
อ่
นี้เผ็ดอย่า
ไม่เผ็ด
า
งเดียวแล้วก็ A C
ข้าวมันไก่
D พวกนี้ได้ B
อ่า อ่
A C D
ดาเกะให้
า
ครับ 全部โอเคไหมครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอาผัดไทย
กับ
ค่ะหนึ่งก็
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ ครับมีแต่ไก่ทอดไหมครับ
ไก่ทอดโตไก่ต้ม
ไก่ตุ้มโอ้ย น่าอร่อยมากขอบคุณมากครับผม
ยูโรแฟนคลับ
ขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ครับ
อ่า
หลังจากคอนเสิร์ตจะมาอีกครับ
อ่า
กับสัญญา สัญญาครับ <laughs> ขอบคุณครับตอนนั้นพวกเราอยากกินเบียร์ด้วยนะครับก็ข้าวเหนียว
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ได้นะ
เซตนี้661
ครับ
食べてみたいเกี๊ยวทอด食べてみたい
ครับโอ้ซาวิสโลครับ แต่ว่าอยากกินเบียร์ด้วย อาจจะหลังจากขอบคุณครับขอบคุณมากครับชื่อร้านบางสกีไตใช่ไหมครับครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เอ้ยเดฉันこれ何だっけとอะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไร
อะไรนะ
อ่ะ
อันนี้
ใช่เหรอเก豚ワンタン
โท
えっと、
えっと
ทอด
あ、魚ทอด 魚ทอด
อ่ะเกี๊ยวทอด
あ、すいません。魚ทอดサービスมีเบียร์ไหมกำลังหาเบียร์อยู่อยู่ไหน อร่อย
อร่อย
อะไรนะไม่มีตะเกียบหรอ
ถ้าเรียบ
กลับไปนะครับごちそうさまでしたเกี๊ยวทอดอร่อยมากครับอยากกินเบียร์นะเกี๊ยวทอดอร่อยมากแต่ว่าอยากกินเบียร์มากมาก พระจันทร์อยู่นะ
ที่นี่ที่นี่
ขอโทษนะพี่โทษนะครับมีตะเกียบไหมครับ ขอโทษครับขอบคุณครับ โอเคจะกลับบ้านนะกลับไปครับผม เอา <laughs> ですぐ拾ったから大丈夫。มีแค่1วินาทีนะ1วินาทีเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ตาจังได้นะสวยสวยนะสะอาดเสร็จแล้วครับ แต่ว่า俺か
สองพี่น้องญี่ปุ่นลองกินข้าวมันไก่และผัดไทยในงานเทศกาลไทยที่เกียวโต
ได้ เมื่อกี้ตกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ตกลงแล้วตกลง แล้วใช่ไหม
ตกตกลงก็ตกใจ
俺かอะไร อะไรนะ
ต่อไป
ตาจันใกล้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  ผมนะก็โยโตตกลงใช่ไหมครับ เอา <laughs> มีแค่1วินาทีนะ俺か
จริงๆแล้วใช่
โอเค ผมก็ ปิด อะไรนะ
น่าจะเกียวโตใช่
เกียวโตอะไรมากนะ
โอ้ยโอ้ย
กิน อยากกินหรอ ผมก็ผิดตาจังก็ผิด ก็ได้ใช่ไหม
โอเค
それで納得いかへんのやったら俺もう話できんで今日。ไม่มีคอนเสิร์ตก็ได้นะวันนี้ขอโทษโอเคนะจะทุกคนขอโทษมากจริงๆนะครับพวกเราทะเลาะกันนะครับก็ร้องเพลงด้วยกันไม่ได้ก็ขอโทษมากจริงๆนะครับก็
ไม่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 
ผมจะกลับบ้านนะครับ
จริงเหรอ
ตาจังจะร้องเพลงคนเดียวนะครับขอโทษนะครับ
จริงเหรอ
จริงครับจริงครับ ทะเลาะกัน harmony ไม่ได้นะครับขอโทษนะร้องเพลง harmony ไม่ได้ก็
ทำไม
เพราะว่าทะเลาะกันอยู่นะ ก็ผมก็ผิดตาจังก็ผิด ก็เกี๊ยวทอดนี้ อร่อยมากโอเคใช่ไหม
โอเค
ไม่ อันนี้ ของตาจังใช่ไหม1วินาทีที่ห้า เกี๊ยวทอดนะครับผม ก็ผมจะกินいただきます。
ที่นี่มีเนื้อนิดหน่อย
เอ๊ะจริงเหรอ
ใช่อ่ะ
อ่ะ
มีหมดแล้ว
เอ๊ะมีหนัวไหม
มีเนื้อนิดหน่อย
จริงเหรอ
ใช่ ยังมีใช่ไหมน่าจะยังมีใช่ ไม่มี ที่นี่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  ที่นี่ที่นี่
ไม่
โยโทษนี่อร่อยมาก
อร่อย
ขอบคุณมากครับ ตาจังอยากอ่ะอันนี้มีเกี๊ยวทอดนะ <laughs> มีแต่ตองนะก็หนึ่งหนึ่งนะ
ซ้ำใช่ไหม
สามจากก็สองก็หนึ่งนะ พี่ชายนะเป็นพี่ชาย ผมเกิดก่อนทัดจังเกิดนะครับ
โอเค
ใช่ผมอายุมากกว่า3 ปีมากกว่าทัดจัง
ใช่
ใช่ ขอโทษนะเป็นพี่ชายน้องชายของผม จะปัดได้
ผัดไทย
ใช่ใช่โอ้โหถ่ายรูปนะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคตอนแรกข้าวมันไก่ไก่ทอด ไก่ พุ่ม 言ってたかな確かเปิด
อ่า
よだれ
え
อร่อยมากมีน้ำจิ้มด้วย
อ๋อ
うわ美味しそうやん。ちょっとこぼさん。ちょっとขอโทษนะรสเดียวนะ
อ่ะ
ก่อนใส่ น้ำจิ้มนะ โอเคไหม
อ่า
ตากลองโอเค ดีดีดี ว้าว
อ๋อ
ว้าวอร่อยมากนะผมชอบซอสอันนี้นะซอสนี้
อืม อ๋อ อ๋อ
ขอโทษ คุณพ่อคุณแม่ขอโทษ
คุณพ่อคุณแม่
โอเคอาจารย์ต่อไปปัตไต เปิด
อ๋อ
เฮ้ยดูสิ ดูสิตาจังดูสิทุกคน เคยดูไหม วันนี้ ของผม ไม่ใช่
อืม ไม่นะ
しょうか。先ほどのね、個性本格ということでございましてですね、
ไม่หรอก
ゆるっとですね、ちょっと実際に余裕
น้องชายของผม
はい、ゲーム何やりますか？
โลมา
พ่อผม
โลและนาระ โย
จริงเหรอ
ไม่ค่อยมีคนแบบนี้
จริงเหรอ
なるほど。
いただきます。
はい。しましょう。はい。じゃあ、お願いしていいのかな。
はい、行きましょう。あ、ちなみにこれ本当に突然来たので、マジでいろいろとお見せしましょう。はい。
อร่อย
อืม
บางสกิตอร่อย
タイは何県あるでしょうか。
อร่อย
มันกินแล้วก็อร่อยมากมากใช่ไหม
わかる方いらっしゃいます。何県あるでしょうか。
อืม
タイで何県答えられそうな人がいる。
อันนี้ ต่อไปไก่ทอด
はい。あ、答えられそうかな。
ข้าวมันไก่ทอด
ちょっとじゃあ、ですね。あ、いいですよ、そのままステージやってもらってね。はい、じゃあちょっと
ซอสก็รสชาติไม่เหมือนกันนะ
อืม
77件でございます。おめでとうございます。
このข้าวมันไก่はマジで美味しい。
何アレンジしてるの？
食べて。
クイズ。
ちょっとあんだ。
クイズ大会すること
อันไหนก็อร่อย
突然上がってきたせいで何も
อืม
ไม่เหมือนกัน
はい、ただクイズを楽しみます。はい、ただただ、さあ次のクイズを。いくつあるでしょう。いくつあるねえ、いくつあるでしょうか。わかる人います。絶対に
อ่า
อร่อยมากใช่ไหม
わかる人がここにいるんですよね。
อร่อย
อืม
絶対にわかるですよね。皆さんどうでしょ
บางสกิรัก
う。タイの成長わかりますかね。じゃあちょっとプロフェッショナル
ทรง ความรัก
อร่อย
ね。
600เยน600เยน
โอเค
โอดีมากกว่า โอดีมากกว่าโอเคไหม <laughs> お値段以上
じゃあちょっとそのままですね、
อืม
ราคา
少々待ってくださいね。
มากกว่า มี
今お金だから自分で言うと、日本語にあるんですけど。
อร่อยมากกว่าราคา เนื้อ นี่เนื้อใช่ไหม
อืม
はい、ということで、今回ね、NHK のね、メッセージなんかもね、やってますね。
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
วันนี้พวกเราจะมีคอนเสิร์ตตั้งแต่บ่าย3 โมงครึ่งนะพอหลังจากคอนเสิร์ตก็จะไปกินข้าวนะก็
อืม
検索していただけてね、トムちゃんのことがさらにわかりますのでね、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい。でも、
จะ ไปกิน เบียร์ด้วย อะไรนะ
全部意味がある。
いいよ。いる。
同じ文字だけども、
だっちゃん、ไก่ทอดอร่อยมากกว่าหรอ
成長
อร่อย
成長の仕方が違うと意味が
ไม่ว่า
これは全部
ขอบคุณมากจริงๆนะครับน้องชาย
はい。これはマイク
ไม่เป็นไร
でも、マイクのことをマイクと言います。一つ目が、ちょっと違いますね。
มีเบียร์ไหม
ございますけどね。
ไม่มี
いまだにですね、聞き間違いよくございますね。はい。それから日本人の声が高くてございます。さあ、三つ目が、はい。
ไม่มี
<laughs>
あ、英語で一緒ですね。これと同じで、
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ごちそうさまでした
สวัสดีครับ
บานสกิไดข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ ทุ่มและผัดไทย
ได้
เกี๊ยวทอดก็
น่า
อร่อย
上がりにくい
โอเควันนี้พวกเราจะมีคอนเสิร์ตตั้งแต่บ่าย2
マイ
โมงครึ่งจะพยายามมากขึ้นร้องเพลงเก่งมากกว่า
本当の発音はマイなんですけど、
นะ
สองพี่น้องญี่ปุ่นลองกินกาแฟไทยครั้งแรกในงานเทศกาลไทยที่เกียวโต
เอลิจังกับโคเฮกุงนะ มีกาแฟนะมีกาแฟครับすいません、これ撮影をこっちしながら注文させていただいてもいいですか？ <laughs> 頑張り。 <laughs> あ、でもいつも通りにしていただければ。お願いします。 <laughs> ゆるという名前で今日ステージもさせてもらうんですけど、動画も撮影させてもらって。あ、タイの豆なんですか？飲みたい。こう、はい。じゃあ一杯だけお願いしてもいいですか？はい、ここで待ってます。お願いします。ไทยัมบลูมูนโวยปันคงฮันタイの豆を日本で販売されてるんですか？お店もやられてるんですか？そうなんですか。ありがとうございます。ありがとうございます。
はい。はい。
ขอบคุณมากครับ <laughs> あっちベンチとかあるかな？たっちゃんไม่กิน
อ่า
กาแฟ
ใช่
วันนี้มีเพื่อนนะเอลิจังกับโคเฮกุงนะครับผมกับอิเซนะครับสวัสดีครับน้องดามา
น้อง
<laughs> กินกาแฟและพักผ่อนนะ
写真
ก่อน
わからんかな。
写真撮ってくれる？
うん。ได้
写真撮ってくれる？
ได้
ขอบคุณมากครับ
ไทชี
美味しい。
อืมคอง
ดอยปันโค
โน
ฮานี
โดยปังคองฮันนี่
ออกเสียงภาษาไทยกันไม่รู้ดอยปัน
โดยปัง
โค
คอง
คงฮานีคม
ฮันนี่ อ่า
ขม
はい
ปังคากะดอยปัง
อ่าどっちか
เรียวโฮมาเชียงใหม่
あ
เชียงใหม่コーヒー
ああ
กาแฟเชียงใหม่กาแฟเชียงใหม่นะ
ああอร่อย
อร่อย美味しいわ。あ、ข้าวสวย <laughs> ありがとう。
ああข้าวซอยเอ
ดีใจมากมากขอบคุณครับเอริจางของฝากนะครับขอบคุณมากเอ๊ะอันนี้ไทยที่ไทย
ข้าวซอย เอ
โอ้ยข้าวสวยชมมาก
อ่าชอบมากอ่า
ตอนที่ไปเชียงใหม่
อ่า
ตกลงรัก
อร่อย
ข้าวสวยอร่อยมากขอบคุณมากครับตกลง恋に落ちるわ好きになるตกลงรักตกหลุม
อ่าตกลง ตกหลุม
รัก
รัก
ข้าวซอยได้ไหม
ตกหลุมรักข้าวซอย
ตกหลุมรักข้าวซอยนะครับ
เอ๊
ありがとう
ありがとう
たっちゃんก็กินนี่นี่
อ่าอืม
ใช่ใช่ try try ลองกินนะกาแฟเชียงใหม่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
うん。
いける
そんな苦くない。
うん苦くない
うん。
ไม่ขมครับ โอ้ยชิวะร่างกายของผมพักผ่อนอยู่นะตอนนี้เวลากี่โมงครับ บ่ายโมงครึ่ง อ๋อ 21 นาทีนะよしก็จะพยายาม ทำความสะอาดนะ อร่อยมากขอบคุณมาก
อร่อยครับ
バカにしないでよ。ないない来世に願わくばすり抜けりなそれも己よ。ないないおざなり口こぼし傷を舐め合うそれもあたらよ。それぞれぞれの桃源郷。